คลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการอวดไม่ได้เป็นการมาโชว์อะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยแค่อยากทำคลิปกับมันเก็บไว้เยอะๆเท่านั้นเองเพราะว่าอนาคตเนี่ยผมอาจจะไม่มีมันแล้วก็ได้นะครับผมไม่มีมันแล้วก็ได้นะครับผม อ่ะโอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าสองคันนี้นะครับออกไปขับเล่นข้างนอกให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวผมจะให้เด็กใหม่ของผมนะครับลองเอ่อนั่งแลมโบเอาจับมือเอามือจับข้างบนไว้เออเอามือจับไว้ หนึ่ง เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับผมเอาละครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็คงยังงงเอ๊ะทำไมผมเปิดคลิปอะไรเจ็ดลงเจ็ดโหลนะครับก็ผมเปิดอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับในวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมเพียงแค่อยากจะทำคลิปกับรถของผมเท่านั้นเองคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการอวดไม่ได้เป็นการมาโชว์อะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยแค่อยากทำคลิปกับมันเก็บไว้เยอะๆเท่านั้นเองเพราะว่าอนาคตเนี่ยผมอาจจะไม่มีมันแล้วก็ได้นะครับผมไม่มีมันแล้วก็ได้นะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยก็ผมก็อยู่หน้าบ้านของผมเอง <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้มั้งก็บ้านของผมนี่ก็จะแบบเอ่อไม่ค่อยเหมือนบ้านชาวบ้านเขานะครับผมบ้านผมเนี่ยจะมีสีส้มนะครับผมจริงๆที่ผมอยากจะเปลี่ยนรั้วเป็นสีฟ้านะแต่ว่าโครงการเนี่ยเขาน่าจะไม่อนุญาตนะครับผมก็เลยได้สีนี้มามาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าบ้านกันเลยนะครับผมไปดูเจ้าลูกรักของผมทั้งสองคันก่อนนะครับทุกคนครับ นี่ ก็ลูกรักของผมก็นอนห้องกระจกอะครับนอนๆ <laughs> โอเคครับทุกคนครับก็มีไว้เพื่อกันฝุ่นนะครับผมเราก็มีรถขนาดนี้แล้วนะครับผมเราจะไปล้างบ่อยๆมันก็แปลกๆเนาะถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะจอดแล้วก็ไม่ได้ไปไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าบ้านเนี่ยมันก็มีฝุ่นมีอะไรมาเกาะรถได้นะครับบางทีเนี่ยรถเราจอด สองสาม วันเนี่ยฝุ่นเต็มรถเลยนะครับจากรถสวยๆเนี่ยกลายเป็นรถไม่สวยเฉยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำห้องกระจกอันนี้มาเพื่อรองรับเจ้าลูกรักของผมทั้งสองคันนั่นเองนะครับอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่สองนะจริงๆมีสามคันนะครับแต่ว่าเอาผาดเนี่ยไปอยู่กับพี่เสือเพราะว่าพี่เสือเนี่ยยืมพาพ่อกับแม่เนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่นเองก็เลยยืมรถเอาผาดผมไปเจ้าลูกรักของผมทั้งสองคันเนี่ยก็เลยได้อยู่ใกล้ชิดกันนั่นเองครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมนั้นชอบรถสีอะไรนะครับทุกคน <laughs> คือไม่ต้องเดาเลยไม่ต้องสืบเลยว่าผมเนี่ยชอบสี ฟ้านั่นเองครับผมอ่านึกถึงสีฟ้าเนี่ยก็ต้องนึกถึงช่อง MNJ TV อยู่แล้วถูกไหมฮะทุกคนโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกันคร่าวๆแล้วกันว่ามันคือรุ่นอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะเจ้าคันนี้นะครับนั่นก็เป็นเจ้าม้าพยศของผมซึ่งเป็นลูกรักของผมที่เป็นรถสปอร์ตคันแรกนั่นเองนะครับนั่นก็คือเจ้ามัสแตงสองพันยี่สิบ High Performance นั่นเองนะครับทุกคนนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าเจ้ามัสแตงเนี่ยก็แต่งเต็มมากๆนะครับผมรอบคันเนี่ยก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้ทั้งคันนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งมูลค่าเกือบล้านนั่นเองนะครับรวมท่อรวมชุดแต่งทั้งหมดนะครับทุกคนอ่าและอีกคันหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเจ้ารถ Lamborghini Huracan Performante ของผมนั่นเองครับผมนี่ ขอบอกเลยนะครับว่าม้ากับกระทิงเนี่ยใครบอกอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาอยู่ด้วยกันได้แล้วเขารักกันดีด้วยนะครับพี่น้องคู่นี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนอาจจะมองว่าเจ้าแลมโบเนี่ยอาจจะเป็นพี่นะจริงๆแล้วไม่ใช่ครับผมคันที่เป็นพี่จริงๆก็คือเจ้ามัสแตงนั่นเองครับผมอ่าอันเนี้ยเป็นรุ่นน้องเป็นน้องเออแลมโบของผมเนี่ยก็เต็มไปด้วยชุดแต่งคาร์บอนแบบใหม่นั่นเองครับเป็นลายหินอ่อนนะครับเป็น forged carbon นั่นเองทั้งคันทั้งภายในและภายนอกนะครับวันนี้เนี่ยผมพูดไม่ได้จะอวดรถแต่พูดเพื่อรำลึกถึงเผื่อกลับมาดูคลิปจะได้ไม่ลืมนั่นเองครับที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าหลายคนที่เคยได้ยินผมพูดไปว่าถ้าผมมีลูกคนที่สองนะครับผมจะขายรถแลมโบนะครับผมตอนนี้เนี่ยคือถามว่าผมจะขายจริงไหม คิดอยู่ครับ <laughs> ก็คือตอนนี้ก็คือกำลังหาเรื่องอ่ะหาเรื่องที่จะไม่ขายนั่นเองเพราะว่าไม่อยากขายนะครับผมเป็นคนซื้อของมาแล้วไม่ค่อยชอบขายอะไรแต่ว่าด้วยความที่พูดไปแล้วและมันก็จำเป็นเหมือนกันที่จะต้องขายนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมก็มีทั้งมัสแตงทั้งแลมโบทั้งเอาผาดผมคนเดียวก็ไม่รู้จะใช้ยังไงหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าขายไปเนี่ยผมจะได้เงินมาแล้วก็ได้ไปทำบ้านทำอะไรให้มันเสร็จนะครับพร้อมรองรับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับก็อาจจะต้องทำใจขายคันใดสักคันหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเจ้ามัสแตงหรือว่าจะเป็นเจ้าแลมโบนั่นเองนะครับก็รอดูแล้วกันว่าเร็วๆนี้คันไหนจะหายไปวันนี้ก็เลยได้เลิกทำคลิปขึ้นมาว่าเออผมอยากจะมาขับมันอยากจะมาพูดถึงมันหน่อยแล้วผมจะเอาเจ้าสองคันนี้นะครับออกมาจอดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าคันใดเป็นของพวกมันเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเป็นยังไงครับทุกคน คะแนนออกมาแล้วครับแล้วก็ไปเอาหมวกมาด้วยไม่ไหวร้อนจริงร้อนจริงจริงนะ โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้นี่ก็หน้าตาเต็มๆของเจ้าทั้งสองคันนี้เมื่อจอดคู่กันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับ คลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อก็คือแค่อยากทำคลิปกับมันเฉยๆนะครับพอย้ำอีกทีนึงแล้วกันว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการอวดรถแต่อย่างใดนะครับแค่อยากทำคลิปกับมันจริงๆแต่ว่าไม่รู้จะหาข้ออ้างอะไรในการทำคลิปกับมันเนาะเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันทั้งสองคันให้ชัดๆนั่นเองนะครับทุกคน เห็นไหมครับข้างหน้านี่ก็เป็นคาร์บอนนะครับนี่เป็นไงชุดแต่งคาร์บอน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็เป็นล้อขอบยี่สิบนะครับปกติแล้วมัสแตงเนี่ยจะเป็นล้อขอบประมาณสิบแปด สิบเก้านะครับผมก็ไป up size มาให้เป็นยี่สิบนั่นเองนะครับ หลายแสนอยู่นะครับผม สองสาม แสนนะครับผมล้อเนี่ยแล้วก็ปั๊มเบรกนะครับผมก็สุดอะสุดเลยคันนี้ข้างหลังก็จะมีปีกผมชอบปีกแบบนี้นะถึงมันจะเป็นปีกตั้งก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบจะสูงขึ้นมามากนะครับผมแบบผมเห็นบางคันมันสูงเกินดูไม่สวยบางคันติดต่ำเกินเป็นปีกนกเนี่ยเออก็สวยครับแต่ว่าคือผมชอบแบบขึ้นมาแบบนี้หน่อยอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังครับนี่ครับด้านหลังนะครับเหมือนไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะแต่ว่าจัดเต็มมากๆนะครับผมนี่เลย diffuser หลังนั่นเองนะครับใช่ป่าวะเขาเรียกว่า <laughs> จำไม่ได้นะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมก็เปลี่ยนนะครับอันนั้นใหม่แล้วก็ท่อนะครับมีสี่อันเลยเป็นท่อ Akrapovic สี่ท่อเลยนะครับผมนี่สี่สูบสี่สูบ <laughs> มั่วไป <laughs> ภายรอบมัสแตงก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วมาดูดิครับเจ้านี่ครับภายด้านหลังของเจ้าแลมโบกินี่ของผมคะแนน ท่อเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ข้างล่างแล้วก็จะอยู่ด้านบนตรงกลางนะครับทุกคนสวยเชคกระเดะนะครับแล้วก็จะมีปีกนะครับผมเห็นไหมปีกเขาก็แบบไม่ได้สูงขึ้นมามากนะแบบไม่ได้สูงขึ้นมาแบบเนี้ยแต่ก็คืออยู่ตรงกลางให้มันดูพอเท่นะครับผมแบบจริงๆบางคนเขาชอบปีกแบบปีกนกนะแต่ว่าส่วนตัวผมชอบปีกที่มันยกขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างครับก็ก็หากคุณโทรมาในยี่สิบสายแรกนะครับก็รับไปเลยนะครับแลมโบแถมมัสแตงจะบ้าเลยนี่ด้านข้างครับสวยงาม แล้วไงต่อ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับแค่อยากเอาออกมาอยากจะถ่ายคลิปกับมันอ่ะคือหาข้ออ้างถ่ายคลิปอ่ะเออหาเหตุผลที่จะไม่ขายอ่ะจะไม่ขายก็ไม่เป็นไรอ่ะถ้าขายมันก็จะแบบมันก็จะมีทำอย่างนั้นทำวันนี้อะไรเงี้ยเออ <laughs> ต่อไปผมมีลูกคนที่สองแล้วก็คือผมอยากจะขยับขยายบ้านอะไรแบบอยากอยู่บ้านที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับมันก็อยากอยู่แต่ว่าผมบ้านนี้ก็อยู่ได้นี่หว่าคือ feel มันแบบมันตีกันในหัวไปหมดอ่ะเออเข้าใจใช่ไหมทุกคนไม่รู้จะทำยังไงอ่ะทุกคนคือผมอ่ะเป็นคนที่ซื้ออะไรมาก็แล้วแต่เว้ยคือผมไม่ชอบขายก็คือกล้องตัวแรกของผมอ่ะผมยังไม่ขายเลยเว้ยไม่ว่าจะกล้องที่ซื้อมาผิดซื้อมาถูกผมเคยซื้อกล้องผิดผิดถูกถูกมาเยอะมากนะครับกว่าจะได้มาเจอตัวที่ดีๆอ่ะเพราะว่าไม่มีคนคอยแนะนำเราลองกันมาเองหมดถึงไม่ได้ใช้งานผมก็ไม่ขายเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบขายอะไรมือสองผมก็เลยแบบหาข้ออ้างที่ยังไม่ขายมันก็คือแบบลูกจริงๆกับลูกลูกรักอ่ะเออแล้วลูกรักในที่นี้ก็คือมันคือเจ้ารถอะรถแลมโบกับรถมัสแตงอะที่มันแต่งมาโคตรเท่อะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่อยากจะ อ่ะในคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ารถแต่ละคันทั้งสองคันนี้ผมได้มายังไงนะครับมาตามเจ้ามัสแตงคันนี้นะครับผมเนี่ยได้มาเพราะทำ YouTube ล้วนๆเลยครับ YouTube แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมทำ YouTube ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับยากลำบากมากๆเลยนะครับคือแบบไม่รวมสปอนเซอร์ด้วยนะคือแบบทำ YouTube มันจะมีสปอนเซอร์ใช่ไหมเออผมไม่ได้ใช้เลยผมใช้เงินที่แบบได้จากแบบโฆษณาของ YouTube อะที่ทำมาทั้งหมดสามปีกว่ามาซื้อคันนี้นะครับผมแล้วก็ถามว่าเอ้ยแล้วเงินที่ได้จากสปอนน่ะไปไหนอะเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย <laughs> นี่ไงหลังนี่ไงครับทุกคนแต่ว่าเหนื่อยมากนะไม่ใช่แบบทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำ YouTube มันมีตังค์ซื้อถึงมัสแตงเลยเหรอรวยขนาดเลยเหรอยากนะยากยากยากมากถ้าพูดจากใจคนที่ทำ YouTube จริงๆอ่ะเหนื่อยมากถ้าพูดจากใจคนที่ทำ YouTube จริงๆอ่ะเหนื่อยมากยากมากกว่าจะได้ถึงถึงเท่านี้ใครที่เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่หรือคนที่เพิ่งลองเข้ามาทำคลิปดูน่าจะรู้ว่ามันยากจริงนะครับผมการที่เริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรเลยแล้วทำอ่ะมันยากจริงๆครับทุกคนแต่ถ้าใครที่ไม่เคยทำมันก็จะแบบก็ง่ายๆก็แค่ถ่ายคลิปลง YouTube แต่ถ้าเขาไม่เคยทำก็จะคิดอย่างนั้นแต่ถ้าคนเคยทำแล้วจะรู้ว่ามันยากนะครับกว่าจะได้แต่ละคลิปออกมานะครับอืม แล้วก็คันนี้ครับทุกคนนี่ทะแดง สงสัยกันมาก ผมจะทำคลิปแยกแล้วก็เล่าถึงถึงมันหลายคลิปแล้วว่าผมได้มันมายังไงแต่ก็ไม่เคยได้เล่าถึงมันสักทีนะครับในคลิปนี้ก็ถือเป็นโอกาสบอกไปเลยแล้วกันว่าจริงๆแล้วผมได้คันนี้มาได้ยังไงผมได้เจ้าคันนี้มาจากการเล่นหุ้นนั่นเองแล้วก็เล่น เอ็น เอฟ ที นะครับผมผมก็ได้เจ้าคันนี้มาตอนนั้นนะครับเอ่อผมจะเปรียบเทียบง่ายๆว่าหุ้นเนี่ยมันก็คือการเทรดหุ้นนะครับผมอาจจะไม่ต้องอธิบายเยอะแต่การเล่น เอ็น เอฟ ที ก็เหมือนกับการเล่นเกมที่ได้ตังค์จริงๆนะครับผมผมจะสมมุติง่ายๆตอนนั้นนะครับเอาตอนนั้นคือผมมีไอเทมในเกมหนึ่งชิ้นเนี่ยราคาสามล้านบาท อ่ะงงทุกคนอาจจะตกใจนะอาจจะตกใจแต่ผมเปิดเผยเลยแล้วกันว่าไอเทมชิ้นเดียวในเกมราคาสามล้านบาทใน เอ็น เอฟ ที นะครับจริงๆครับใครที่อยู่ในวงการนี้ก็น่าจะรู้
รูป Photoshop รูปเดียว
ใช่รูป Photoshop <laughs> รูปเดียวสามล้านผมมีประมาณสิบกว่าชิ้นที่ผมก็เลยคิดว่าเออผมไม่รู้ว่าเกมพวกนี้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนผมก็เลยขายไอเทมในเกมพวกนั้นครึ่งหนึ่งมาซื้อเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับผมทุกวันนี้ไอเทมพวกนั้นน่ะที่ชิ้นละสามล้านน่ะผมมีอยู่อีกประมาณสาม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 สองมีอีกประมาณสามสิบชิ้นนะครับณปัจจุบันนี้แต่ตอนนี้เหรอเหลือชิ้นละสามร้อย
อย่าพูดอย่างนี้ดิความสุขใจ
ไม่ต้องตกใจครับเรื่องจริงครับผมคิดถูกมากๆที่ตอนนั้นผมขายไอเทมพวกนั้นครึ่งหนึ่งมาซื้อแลมโบตอนนั้นผมตัดสินใจว่าเอออย่างน้อยเว้ยถ้ามันไปได้ต่อผมก็มีอีกครึ่งหนึ่งถ้ามันไปไม่ได้ต่อผมก็มีเจ้าแลมโบที่นี่และตอนนี้ผมก็ยังมีอยู่ครับสามสิบชิ้นนะครับแต่ชิ้นละสามร้อยนะ ไม่อยากจะพูดนะอาจจะขอพูดหน่อยละกันนะ มีชิ้นหนึ่งอะซื้อมาชิ้นละสามล้านสามอันตอนนี้ละสามร้อยดอยดอยแค่ไหนล่ะคิดดูละกัน <laughs> ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมอยากจะเตือนใจคนดูไว้ว่าเออว่ามันไม่ได้ง่ายคือแบบกลัวว่าแบบพอผมพูดไปหูได้แลมโบเลยลงทุนเว้ยลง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 เดี๋ยวได้แลมโบไม่ใช่ มันไม่ได้เสมอไปเว้ยผมแค่ดวงดีแหละผมแค่ดวงดีก็เลยได้นะครับผมถ้าลองคิดดูดิถ้าทุกคนเข้าไปแบบเอาเงินทั้งชีวิตเข้าไปอ่ะซื้อตอนชิ้นละสามล้านมันเหลือสามร้อยตอนเนี้ยเครียดเลยเครียดเหมือนกูตอนเนี้ย <laughs> แต่ว่าอันนี้ไอไอที่ผมเล่นไปทั้งหมดคือผมได้กำไรหมดแล้วนะครับไม่มีตัวไหนติดดอยนะครับผมหรือเปล่าวะ อ๋อไอเกมนั้นนะไม่ติดแต่เกมอื่นน่ะยับ <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าสองคันนี้นะครับออกไปขับเล่นข้างนอกให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงท้ายคลิปแล้วกันนะครับทุกคนครับไปเราไปขับเล่นกันเลยครับ โอเคครับทุกคนครับมาโอ้ย ไม่ได้ขับตั้งนานตั้งนาน โอ้ยนั่งสบายว่ะ นั่งสบายมาก ไปแล้ว ขับสบายทัศนวิสัยกว้าง นะครับแตกต่างจากแลมโบกินีมากเลยแลมโบกินีนี่เทอย่างเดียว ความสบายอยู่ไหน ว้าว โอ้โหใจจะวาย แรงจริง
เฮ้ยไอ้ต้องขึ้นแลมโบดีกว่า
เออเดี๋ยวไอ้ต้องขึ้นลำ
นี่ให้ให้มันจับกระจกไอ้ตรงเนี้ยนะ
เออเออจับ ว้าว โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปลองแลมโบครับไปเดี๋ยวผมจะให้เด็กใหม่ของผมนะครับลองเอ่อนั่งแลมโบ ไปทางนู้น เดี๋ยวเอาเข้าไปนั่งรอเลยเดี๋ยวพี่เอากล้องให้ ก่อนเราจะให้มาสัมผัสถึงแรงจี
เน้น
ต้องคิดว่ามันแรงแค่ไหนต้อง
ผมคิดว่ามันน่าจะแบบทำให้ผมแบบหลังติดได้
อ๋ออันนี้ก็คือผมยังไม่เปิดเผยหน้าตาของเอ่อเด็กใหม่ผมนะครับทุกคน ไม่น่าแรงมากโอเค
โอ้ย เออเชี่ย
อะไรต้องเป็นไร
น่าจะเห็นความแรงอยู่หรอไม่ไม่แรงไม่แรง
ทุกคนต้องเห็นหน้ามันทุกคนต้องเห็นหน้ามันแรงไหมไม่แรงหรอกต้อง
ไม่แรงเลยกล้องนิ่งกระพือเลยอะ
จับเลยถือดีๆถือดีๆเออเออทุกคนครับผมผมขอบอกก่อนว่าตรงที่ผมขับมันไม่มีรถนะมันเป็นทางโล่งๆอยู่นะเออเอาจับมือเอามือจับข้างบนไว้เออเอามือจับไว้ หนึ่ง
โอ้ my god
มึงต้องเห็นหน้า มึงเราเห็นหน้ามัน อย่างนี้เลย ก็โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับก็ถือได้ว่ามาเปิดอู่ของ MNJTV นั่นเองนะครับทุกคนครับผมหากมีกิริยาในคลิปอะไรที่ไม่เหมาะสมยังไงขออภัยด้วยวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับและอย่าลืมกดดูคลิปต่อไปด้วยนะครับตรงนี้กดเลยกดเลย